โอ้ยนู่น ลอยตรงนี้ตัวแล้วนายพาน แม่หัวนี้น่าจะ3นะ โดนไหม โดนนี่ไง โดนเหมือนจะโดน นี่ โอ้ หลายตัวครับโอ้ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆในพิงน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะแล้วก็อ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินนะครับอยู่ด้านหน้านน แล้ว2ตัวที่ลอยน้ำอยู่นี่ ปลานิลใหญ่นะครับ วันนี้เรามีภารกิจมา กู้อวนกัน ก็ ไม้เนี่ยไม้เดิมเลยครับ แล้ว กู้อวนแล้วเนี่ยเรายังต้องกู้รอบกันด้วยครับ มี2อย่างนะภารกิจวันนี้ อ่ะพรานมิตรกับแม็กอยู่นี่นะครับย้อนแสงหน่อยนะฝั่งนี้ เริ่มจะ 2-3 โมงบ่ายๆแล้วนายพรานเนาะ ก็มาเลาะกู้อวนกันครับ จัดละ2ตัวเน้นๆนี่ เอา เปิดคลิปกันง่ายๆเห็นแบบนี้เลย <laughs> โอ้ไซส์แต่ละตัวเกินครึ่งโลแล้วนายพรานเนาะ โอ้ดูตัวที่แม็กเลย ไม่ต้องไปเสียดายครับอวนแบบนี้วางแล้วถ้ามันขาดพุนแล้วก็ทิ้งเหมือนเดิม แม็กมาละตัวแรกปั๊ม <laughs> ลมก็จัดหน่อยนะวันนี้ นอกตัวอ่างเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นร่องเขาเนี่ยจะมีคลื่นมีลมอยู่ครับนี่ดู ลมค่อนข้างแรง อ่ะดูตัวนี้ใหญ่กว่าครับ
ไม่โชว์ตรงนั้นก็
อ้าวเราด้วยนี่อ้าว ไปต่อไปต่อนับ2แล้ว อุ้ยนู่น ลอยตรงนี้ตัวแล้วนายพาน แม่หัวนี้น่าจะ3นะ แม่ลอยเอ็งเต็งเลยนะ โอ้ลมแรงครับตีเรือมาจะย้อนแสงแล้วนะนี่ <laughs> ตะกี้ชัดๆสวยๆครับ เอาหลุดคัน <laughs> ตัวที่3ครับผม รอบเนี่ย เราดักทั้งหมด4ลูกนะครับกู้มาแล้ว2ไม่ได้อะไรเลย ลูกนี้ลูกที่3ครับ ลูกนี้เป็นรอบเขาเรียกว่า เรือดำน้ำ <laughs> มีหรือเปล่าโอ้งานรอบไม่ค่อยหมานเลยครับ2ลูกไม่โดน ลูกนี้ใหญ่หน่อยนะลูกที่3ครับ ทรงเรือดำน้ำเลย อ่ะขอยกบนเรือเลยกันนะ มีไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนเหมือนจะโดน นี่ โอ้ หลายตัวครับโอ้ โหลูกนี้เด็ดครับ โอ้หนัก โอ้นี่ โอ้ยโดนปลานิล3ตัวครับ แม่อย่างนี้ก็ยังชั่วครับ ยังไม่ลงนะ ติดอยู่ อ้าว นี่ จากที่กู้อวนได้มา3แล้วตัวนี้ตัวที่4ครับ ตัวนี้ตัวที่5อันนี้6นะแต่ตัวนี้ย่อมหน่อยเดี๋ยวอาจจะปล่อยครับแต่ว่าเก็บไปก่อนเดี๋ยวไว้ปล่อยที่ตอนจะขึ้นเรือ เอา โอเคเดี๋ยวไปต่อครับว่าจะอวนหรือลอบยังหาแนวไม่เจอ รอบลูกสุดท้ายครับ โดนไม่โดน โอ้มีครับมี ปลาอะไรอ่ะ โอ้ปลากระสง สองตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลากระสงนะหรือทางใต้เรียกปลาช่อนชัยครับ ทางอีสานเรียกปลาจนลายสวยมากเนี่ย เอาบวกเพิ่มอีกครับ โอเค มากันที่อวนหัวสุดท้ายนะแม็ก <laughs> โดนไหม โดนนี่ไง แม่วันนี้อวน4หัวก็ได้อยู่2หัวครับหัวแรกได้3หัวนี้ติดมา1แต่ไม่แน่ใจว่า ตรงปลายๆนนจะมีอีกบ้างไหมนะครับเอาตัวนี้ซะก่อนเลย <laughs> ตัวสวยอยู่ครับ น่าจะปลานิลใช่ปะ นี่อ่ะดู อ๋อ อวน10 เซนไซส์ก็จะประมาณนี้ครับปลานิลอ่ะได้ไหมเดี๋ยวช่วยจับสายโอเค แม่ไซส์สวยดีจริงๆครับปลานิล ถ้าเราเอาขนาดตาอวนไซส์เล็กกว่านี้มาวางอ่ะมันก็จะได้ แต่ว่าตัวก็จะเล็กลงครับเราก็จะคัดไซส์เอาหน่อย ไหนๆหากินแล้วก็เอาที่โตหน่อยครับ ก็ตอนนี้ก็ 4-5 โมงเย็นแล้วมั้งในพานเนาะ <laughs> วันนี้ได้งาน ทั้งกู้รอบทั้งวางอวนนะครับ กู้รอบกู้อวน ก็ เป็นคลิปแบบตัดช็อตสำคัญมาเลยคลิปนี้ไม่ได้ ถ่ายให้ดูตั้งแต่ช่วง ออกเรือช่วง ดูวิวอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะว่าก็ถ่ายให้ดูได้หลายคลิปแล้วนะ วันนี้มาจัดเน้นๆครับมาที่อวนแล้วก็มาที่รอบเลย โอเคสาวไปดูอีกหน่อยมีอีกไหม อาจจะเงียบปะไอ้ปลดแป๊กแม็กต้องคลายนี่ก่อนมันจะได้ปลดมันจะได้ติดได้อีก จุดที่ปลาติดอ่ะอวนมันจะพันเป็นก้อนอย่างเงี้ยฮะ ปลดปลาเสร็จแล้วต้องสางให้ดี โอเค หมดยัง
หมดแล้วไม่มีดึงเลยแล้ว
ไม่มีดิ้นแล้วนะ <laughs> ถ้าปลานิลติดนี่มันจะดิ้นเพี้ยพะเพี้ยพะอยู่หน้านั่นครับ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าฝั่งกันครับ
ได้ช่างจ้าซะเหลือเกิน
ถึงฝั่งแล้วครับผมอันนี้เรือ พรานตีนะวิถีพรานพี่พรานน้องครับ ยังไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่ขึ้นมาอ่างนี่ ที่ว่าจะออกเรือไปเจอกันนะ ไม่รู้แกได้ขึ้นมั้งหรือเปล่าช่วงนี้ มาครับนายพรานเราได้กันเท่าไหร่วันนี้ เทดูกันหน่อยสิ สรุปนะ พอได้กับข้าวอยู่เนาะ
พอได้อยู่
เอา อย่างน้อยก็ปลานิลตัวโตๆแล้วครับ แม็กยัง แวะตีปลาอยู่นะ <laughs> อ้าวนี่ ของที่เราได้กับข้าวกลับบ้านครับ ปลานิลใหญ่ๆเท่าไหร่5-6 ตัวไปนู่นเนาะ โอ้ใช้ได้ครับผม เนี่ย ให้ดูชัดๆนะ นี่ครับ แล้วก็ปรากฏตัวน้อยนี่ เข้ารอบนะนายพานนะ <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ รอบมันไม่ค่อยได้อะไรก็เลยลูกไหนที่ไม่ได้จริงตัดออกซะบ้างครับอ่ะ เก็บครับกลับบ้านเรา นายกโชว์เป็นตัวๆไป <laughs> ไซส์เอาได้นะงี้นะ
ใส่เอาได้แล้ว
อ่ะ ใหญ่ๆอย่างนี้ชื่นใจครับ ไก่ป่าก็ยังร้องลั่นอยู่นะ <laughs> ไม่แน่แม็กอาจจะตีปลาได้อีกก็ได้ครับนะ
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
<laughs> โอ้ดูตัวนี้นะพาน
ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาหมด
ตัวนี้เกือบโลไปมั้งเนาะ
โล
ก็ถือว่าออกมาแล้วได้กับข้าวก็ประสบความสำเร็จครับ นี่ แล้วก็ ไอ้3ตัวนี้เอายังไงย่อมๆหน่อย เราได้ใหญ่ๆหลายตัวแล้วนะ
อืม
ปล่อยมั้งไหม อันไหนลองดูมันยังเป็นอยู่ไหม เป็นก็จับปล่อยไปนะพัน ตายปะปรากฏ
ถ้ากดปล่อยไม่ได้แล้วตาย
เลยไอตัวไหนปล่อยได้ปล่อย กดตัวนี้กดเหลืองครับ
ตายไปแล้ว
ปลานิลเป็นไหม
อันนี้ยังเป็นอยู่
เนี่ยตัวมันเท่าไหร่ประมาณฝ่ามือเนาะ
เรียกไป
อ่ะ ไปปล่อยไป ปึ๊บไปแล้ว แล้วตัวนี้นี่
สูงอ่ะ
หลายๆที่บอกหายากเนาะแต่ทางบ้านเรานี่ <laughs> ยังพอหากินได้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่ามันน้อยไปหน่อยอ่ะ อ่ะปล่อยครับ เอายังไม่อยากไปเหรอ
ให้ไปยังไม่อยากไปอีก
เดี๋ยวเข้าถุงอวนนะ <laughs> โอเคไหนยกชูหน่อย สักกิโลวันนี้
ได้อยู่2 โล
โอ้ยน่าจะเกินนะ
2 โล 3 โลอ่ะ
3ไม่น่าหลุดเนาะ
อืม
อ่ะ โอเคก็เดี๋ยวจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรก็เดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราครับตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนเย็นละ ก็ตัดมาที่ครัวพื้นบ้านนะเปียว
ค่ะ
วันนี้สาวน้องคายทำเมนูอะไรครับ
ยำมะม่วงปลานิลทอดค่ะ
ตอนนี้กำลังทำยำเนาะ
ค่ะ
ปลานิลทอดอยู่ข้างหลังนู้นยายทอดอยู่ที่เตานะ
ค่ะ
อ่ะมาทำยำมะม่วงรอไว้ก่อนครับ ใส่อะไรก่อนเลย
น้ำตาลค่ะ
ใส่น้ำตาลนะครับ ตามด้วย
รสราชาค่ะ
ผงปรุงรสรสราชา
ค่ะ
สปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็ตามด้วย
ราชาชูรส
ก็ของคู่ครัวเรานะเปียว
ค่ะ
<laughs> ตัวเล็กก็จะเสียงดังวุ่นๆหน่อยนะ <laughs> จากนั้นก็
น้ำปลา
น้ำปลาครับ ก็บรรยากาศที่บ้านครับจะมีเด็กๆน้อยๆเล่นอยู่นี่ <laughs> ครับเป็นบ้านทุ่งบ้านสวนนะ หนูเล่นกับหมาแล้วนะ <laughs> อ่ะ จากนั้นทำไงครับ
บีบมะนาวค่ะ
บีบมะนาว
ค่ะ
โอ้โหตัวนู้น ยกชามซดเลยเหรอนู่นเหรอ <laughs> ไปแล้วครับอิ่มแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บีบมะนาวแล้วทำไมคลุกใช่ไหม
ค่ะ
พอละลายน้ำยำแบบนี้นี่ต่อไปใส่อะไรครับ
พริกค่ะ
ใส่พริกขี้หนูซอย โอ้ใส่เยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวแซ่บๆเนาะ
ค่ะ
ตามด้วย
กระเทียม
กระเทียมครับ แล้วก็
หอมแดง
คลุกให้เข้ากันเนาะ
ค่ะ
ลองชิมก่อนใช่ไหม <laughs>
ค่ะ <chuckles>
ใช้ได้แล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะจากนั้นทำไงครับ
ใส่มะม่วงค่ะ
ใส่มะม่วง
แล้วก็ผักชีแล้วก็เม็ดมะม่วง
ผักชีต้นหอมแล้วก็เม็ดมะม่วงนะอ่ะใส่ไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องมีเท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะจากนั้นคลุกครับผม เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะเปียว
ค่ะ
เป็นน้ำยำมะม่วงครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะเปียวนะ
ค่ะ
นี่ครับ ตัดมาที่ยายนะ คุณยายทอดปลามาจัดจานมาอย่างสวยงามเลยครับนี่ ปลานิลอ่างเก็บน้ำครับเนื้อฟูๆเด้งๆเลยนี่ อ่ะจากนั้นทำไงครับสาวหนองคาย
ราดน้ำยำค่ะ
เอาเลยครับ โอ้เมนูร้านอาหารดีๆนี่นะเปียวนะเมนูนี้นะ
ค่ะ
แต่มันเด็ดที่ตัวปลาครับปลาธรรมชาติแท้ๆนี่ เมนูบ้านๆครับ <laughs> โอ้โห ยำมะม่วงปลานิลทอดครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อย อ่ะ มาถึงงานถนัดแล้วนะเปียวนะ
ค่ะ
<laughs> ชิมเนาะคุณยายชิมไหมอ่ะ
ไม่จ้ะ
ไม่เนาะเดี๋ยวคุณยายกินข้าวเลยดีกว่าเนาะ <laughs> คุณยายไม่ค่อยชอบชิมออกกล้องนะครับคนแก่ก็เขิน ต้องสาวหนองคายแล้วล่ะหน้าที่นี้ <laughs> เนื่องจากมันเป็นเมนูยำอ่ะมันเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำลายได้ดีเลย
ค่ะ
เต็มปากหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> กลืนน้ำลายตามแล้วครับเอา
นี่ อืม
เป็นไง
โดนลูกโดด เถอะ
<laughs> เป็นคนใส่เองนะ <laughs> ก็ปลานิลสดๆเนี่ยเรามาทอดให้เนื้อมันกรอบๆเด้งๆอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็ยำมะม่วงเปรี้ยวๆเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยกลืนน้ำลายครับแล้วยังมีตัดด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกเนาะ
อร่อย ใช่ค่ะ
มันก็จะมันๆกรอบๆอร่อยใช่ไหม อ่ะเมนูนี้เนี่ยยายก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> ยายชอบแนวต้มจืดต้มส้มมากกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่ะเปียวก็จัด อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปกันเดี๋ยวรอก่อนยังมาไม่ครบ เอานั่งแหมมาตั้งแต่ไหนทำรู้ดีเหลือเกินเนาะ อ่ะ กำลังจะปิดคลิปพอดีอ่ะเริ่มเลยพูดถ้าชอบคลิปนี้
ไลค์กดแชร์กันแล้วเข้าใจแล้วครับ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
เดี๋ยวเอาไว้ก็กันหน่อยสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวยังไม่จบเลยส่วนคลิปนี้
คลิปนี้ขอบลาก่อนละครับ
อ่ะพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย